นี่นี่เออนี่นี่ ทำปากจู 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 จริง อือฮึ มีไหม ไม่มี มีเปล่า มีไหม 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 ไม่มี เอ๊ะ มีอะไรอ่ะ หมอมียังไม่ถามเลยว่ามีอะไรตอบไม่มีไว้ก่อนเลย มีไหม มีป่ะ มีไหม มีไหม มีเปล่า ไม่มี อ่ะเอามุมผ้าปั่นหูนอน โอเค พูดมากจริง